สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้มาตอบคำถามจากสมาชิก วี ไอ พี ของเรานะครับ ซึ่ง ได้จ่ายรายเดือนเข้ามานะครับ ถามถึงหุ้น KCAR KCAR นะครับ แล้วก็ ที อาร์ เอส แต่ว่าคลิปนี้ขอเริ่มจากหุ้น KCAR ก่อนนะครับ หุ้น KCAR คือบริษัทกรุงไทย Car Rent and Lease จำกัดมหาชน นะครับ ตัวย่อ KCAR ราคาล่าสุดวันนี้นะครับ แปดบาทเจ็ดสิบ ตังค์ เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่ราคานิ่งๆนะครับ ไม่ค่อยหวือหวา จากนั้นผมก็ไปดูหัวข้อข่าว นะครับ แล้วก็เราก็มาดู ผลดำเนินงานนะครับ ล่าสุดไตรมาสที่หนึ่งยังไม่ปรากฏนะครับ ดูข้อมูลล่าสุดก็คือ เป็นประจำปีนะครับ เราดูข้อมูลประจำปีก่อนนะครับ เป็น กำไรสุทธินะครับ ก็ถือว่าทรงๆนะครับ ปี หกสอง เทียบปี หกสาม ก็ถือว่าแทบจะไม่ลดลงเลยนะครับ โควิดทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ยังคงกำไรค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ แปดสิบแปด ตังค์นะครับ ปีนี้ก็ แปดสิบแปด ตังค์ นี่คือหารต่อหุ้นแล้วนะครับ ถ้าเราคูณด้วย พี อี สิบ เท่าเราจะได้พื้นฐานที่ แปดบาทแปดสิบ นะครับ แปดบาทแปดสิบ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ แปดบาทเจ็ดสิบ ก็ถือว่า ลงมา ต่ำกว่าพื้นฐานนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจแล้ว ต่ำกว่าพื้นฐานนะครับ จากนั้นเราก็ดูต่อครับ ดูเรโชตอนนี้ พี อี ก็ประมาณไม่ถึง สิบ เท่า ก็ถือว่าดูดีมากนะครับ ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นะครับ แล้วก็ Price per book เองก็ใกล้เคียงหนึ่งนะครับ Market Cap สองพัน ล้านนะครับ แล้วก็อยู่ในธุรกิจเงินทุนนะครับ แล้วก็หลักทรัพย์ ตัวนี้นะครับ ธุรกิจเขาทำอะไรเดี๋ยวเราไปดูในเว็บไซต์นะครับ นี่ก็คือกรุงไทยนะครับ ธุรกิจของเขานะครับ มีการ ลองอ่านดูเกี่ยวกับเรานะครับ ตรงนี้ข้อมูลนะครับ อาจจะเยอะไปสักหน่อย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ เพื่อให้มันดูง่ายขึ้นก็คือ ดูลักษณะธุรกิจของ สารสนเทศนะครับ ก็คือให้บริการเช่ารถยนต์ เพื่อดำเนินงานนะครับ เป็นสัญญาเช่า เขาใช้สัญญาเช่านะครับ เพราะฉะนั้นกำไรรายได้ต่างๆค่อนข้างนิ่งนะ ค่อนข้างนิ่ง เช่าตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปีนะครับ ลูกค้าประเภทองค์กรนะครับ แล้วก็ให้เช่ารถยนต์ระยะสั้น แล้วก็มีรายวันถึงรายเดือนนะครับ มีลูกค้าองค์กร ลูกค้าบุคคล นะครับ โดยรถยนต์มาตรฐานมีหลายรุ่นนะครับ ฟรีโฟลตเองค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ เป็นหุ้นที่ ถือว่าเป็นหุ้นที่ น่าสนใจทีเดียวนะครับ จากนั้นผมก็มาดู งบย้อนหลังนะครับ ประกอบกันอีกจุดหนึ่งก็คือปีหกสิบถึงปีหกสามนะครับ ก็ดูสามบรรทัดแรกประกอบกันนะครับ หนี้สินกับทุนรวมกัน สี่พันห้าร้อย ประมาณ สี่พัน ล้าน ห้าพัน ล้านตรงนี้นะครับ ก็ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันแต่มาปีหกสองนะ หนี้สินค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นนะครับปีหกสามลดลงเล็กน้อยนะครับ วันนี้สิน กับทุนก็ถือว่ายังคง พอรับได้นะครับแต่ก็น่าจับตาตรงหนี้สินนะครับที่มันเพิ่มขึ้นมา มากกว่าทุนนะครับ เพราะอย่าให้มันเกินไปเยอะนะครับค่อนข้างที่จะถ้ามันเกินเยอะเนี่ยอันตรายนะครับอาจจะเท่าทุนหรือต่ำกว่าทุนก็จะดีกว่านะครับ บรรทัดที่สี่เติบโตได้ด้วยตัวเองนะครับผมบอกว่าเติบโตได้ด้วยตัวเองไม่มีการเพิ่มทุน ทีนี้รายได้ครับรายได้เขาก็ สองพัน ล้าน สองพัน ล้าน แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันหนึ่งร้อย ก็ถือว่ารายได้เขานิ่งนะครับกำไรเขาก็ อยู่สองร้อยล้านสามร้อยล้านนะครับ กำไรต่อหุ้นเองก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันนิ่งอยู่แถวๆแปดสิบแปดตังค์อยู่สองปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น แถวนี้ก็ถือว่าเท่าพื้นฐานแล้วราคาลงมานะครับกำไรสุทธิเองเขาก็ทำได้ดี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ราคาล่าสุดผมมองว่ามันก็ ถ้าเราคูณด้วย พี สิบเท่าคือ แปดบาทแปดสิบ ตอนนี้ก็ต่ำกว่าพื้นฐานนะครับปันผลโอเคมูลค่าทางบัญชี แปดบาทห้าสิบ นะครับเพราะราคานี้ลงมาก็ซื้อนะครับเป็นหุ้นที่ผมก็ สะสมอยู่เหมือนกันหุ้นตัวนี้นะครับ KCAR ถ้าลงมาเราก็ซื้อนะครับขึ้นไปก็ปล่อยไปนะครับทีนี้เมื่อกี้ Market Cap เขา สองพัน ถูกไหมครับ แต่ว่าสินทรัพย์เขา ห้าพันสี่ร้อย นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ แล้วก็ Market Cap เท่ากับ ส่วนทุนแล้วนะครับส่วนผู้ถือหุ้นแล้วก็ถือว่า ผมมองว่ามันก็คุ้มแล้วถูกแล้วนะครับหุ้นตัวนี้ ถัดไปเราก็มาดู เจ้ามือนะครับผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คืออยู่ในนามสกุลเดียวกันหมดเลยนะครับหนึ่งถึงหกเนี่ยนะครับ จันทรเสรีกุลนะครับเป็นหุ้นที่มีเจ้าของนะเป็นหุ้นก็ถือว่าเบอร์หนึ่งถึงหกถือหุ้นอยู่ก็ ถ้ารวมๆแล้วก็ นะครับเกินครึ่งนะครับผมมองงั้นนะ นะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่ปันผลปีละสองครั้งนะครับ แต่ก็ตอนหลังเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันปันลดลงนะครับจากที่เมื่อก่อนสี่สิบตังค์ สามสิบตังค์ตอนนี้ก็เหลือยี่สิบกว่าตังค์นะครับต่อรอบนะ แล้วก็ ดู กำไรสะสมนะครับ ตอนนี้ มันยังไม่โชว์กำไรสะสมนะครับตรงนี้ ปีหกหนึ่งปีหกศูนย์เนี่ยพันกว่าล้านนะครับ ส่วนปีนี้ นะครับไม่มีกำไรสะสม แล้วก็ อ่ะมันมาอยู่ตรงนี้นะครับ มาอยู่ตรงนี้ เท่ากับว่าตอนนี้ก็คือกำไรสะสมลดลงเล็กน้อยนะครับจาก สองพันเก้าร้อย สองพันแปดร้อย ลงมาเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ก็ยังดูดีอยู่นะครับดูดีอยู่ รายได้นะครับจากการดำเนินงานนะครับตรงนี้ก็ถือว่ายัง ทำได้ดีนะครับปีหกสามเพิ่มขึ้นมาจากปีหกสอง นะครับ ส่วนต้นทุนต้นทุนก็เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ก็คือลักษณะของ งบการเงินก็ยังโอเคนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ นะครับกำไรต่อหุ้นก็ยังคงนิ่งๆนะครับ แปดสิบแปดตังค์แปดสิบแปดตังค์ก็แปดบาทแปดสิบเป็นราคาพื้นฐาน โอเคนะครับ ต่อไปครับเราก็มาดูเรื่องของจังหวะของกราฟนะครับเชิงเทคนิคบ้างนะครับเมื่อกี้ดูพื้นฐานแล้วก็ ต่ำกว่าพื้นฐานนะครับทีนี้กราฟก็ ทีนี้ indicator นะครับมาดู indicator เองก็ถือว่าเป็นจุดซื้อตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ indicator ก็กลับขึ้นไปอยู่โซนล่างเป็นโซนสะสมนะครับ นี่คือกราฟเดือนนะครับก็คือถ้า ถ้ามองจากกราฟแล้ว indicator บอกว่ากำลังจะเป็นขาขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ตัดขึ้น แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่โซนล่างนะครับแล้วก็มีสัญญาณซื้อนะครับเพราะฉะนั้น เป็นหุ้นที่ไม่หวือหวานิ่งๆนะครับแล้วตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นเป็นแนวรับ นะครับถ้าถ้ามันลงมาแล้วขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่หนึ่งนะครับแนวต้านแรก แนวต้านถัดไปก็คือแถวๆนี้นะครับก็คือเก้าบาทสิบบาทถือว่าเป็นแนวต้าน อีกจุดหนึ่งนะครับสิบบาท นี่ก็คือแนวต้านเส้นสีแดงนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเราลงมาเราก็ซื้อขึ้นไปเราก็ มันจะปล่อยมันไปนะครับหรือสะสมได้ณจังหวะนี้นะครับ แล้วก็ต้องติดตามงบไตรมาสที่หนึ่งนะครับต่อไปเพราะว่า มันเป็นธุรกิจที่มีสัญญาเช่านะครับเพราะรายได้ก็ยังคงโอเคอยู่เว้นแต่ว่า ธุรกิจเขาจะลำบากแล้วก็ก็ไม่เช่านะครับอันนี้ก็คือ จุดเสี่ยงจุดหนึ่งนะครับที่ต้องระวัง โอเคครับนี่คือหุ้น KCAR ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ